This is ราชดำเนิน
ก็จะแตกต่างกับนักมวยชายครับที่ชกสามพักสองครับ
เริ่มแล้วครับ ยกแรก prelim คู่ที่สองครับฝ่ายแดงซินดี้ TFC มวยไทยครับสาววัย สาวรุ่นใหญ่จากฝรั่งเศสครับชนะมาสองครั้งแล้วครับน้ำเงินไซดาเนียลูกไซกองดิน ลูกคนที่สิบห้าครับจากคลองสามวามินบุรี
รู้กันอย่างดีอยู่แล้วครับว่าคู่ชก มาแบบไหนครับเจอกันทั้ง Muay Thai มวยสากลครับวันนี้หวนกลับมาเจอในกติกา Muay Thai อีกทีนึงครับ จะเจอกันสามยกครับเตะซ้ายครับ ยังเก็บไว้ได้ครับโอ้นี่ครับ
โอ้โห เอาครับนายครับซินดี้ล็อกคอครับล็อกสะพายแล่นไซดาเนียแม่ก็พยายามจะรัดให้แน่นแล้วก็ตีสู้ครับจังหวะนี้กรรมการบอกว่ามันตีไม่ถนัดถ้าไม่สวยออกมาใหม่เริ่มดีเริ่มใหม่ดีกว่า
แยกครับถ้าไม่ชัดเจนก็กรรมการก็จะแยกแบบนี้แหละครับ ซ้ายมาขวาคืน ขยับเดินครับซินดี้โอ้หลบหมัดดึงนิดเดียวครับ ไซดาเนียทีไปก่อนครับ
ครับซินดี้ขยับเดินลุยเข้าไปครับ สองครั้งที่ผ่านมานี่มีความมั่นใจแล้วครับครั้งนี้ที่เดินเบียดเข้าไปครับใช้สไตล์เดิมปล้ำในเสียบเข่าเดี๋ยวดูครับ ในเกมปลายปลายครึ่งหลังของการแข่งขันนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาครับไซดาเนียมักจะแผ่วปลายๆครับวันนี้ชกในรูปแบบสองนาทีน่าคิดครับแชมป์
อืมเอาครับยกเททิ้งลงไปครับอยู่ด้านล่างครับทางด้านไซดาเนียครับซินดี้ ลุกขึ้นมาเดินต่อครับผมนี่ต้องบอกว่าคนหนึ่งโกกสีชมพูครับคนหนึ่งนี่ ทำผมแล้วก็มีสีม่วงๆนะแซมนิดนึงครับ เป็นการถักเปียครับ
โอ้โหฮีรันวนแผ่นดินครับแม่ศอกกลับครับ
โอ้ย
สาวๆจากตระกูลมวยนี่ขึ้นเวทีราชดำเนินทีไรนี่มักจะโชว์ลูกนี้ครับศอกกลับฮีรันม้วนแผ่นดิน
โอ้นี่ครับ มวยหญิงก็ไม่ใช่ว่าจะแพ้มวยชายครับ อาวุธแม่ไม้ Muay Thai มีเห็นเหมือนกันครับตีครับวงใน แยกก่อนครับแยกครับแยกมาครับแล้วหมดยกครับ
โอ้โห
โอ้โห
เห็นภาพเลยครับแบบนี้ครับ การเทรนเนอร์ของไซดาเนียก็เป็นปริญญาบัวสมานครับนี่อดีตแชมป์โลกเยาวชนนะครับ ดับเบิลยู บี ซี ครับในรุ่นซุปเปอร์เวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ก็เป็นลูกคนที่หกครับ
อยากให้จับเห็นคนสอนด้านล่างหน่อยครับของไซดาเนียครับ
ก็ต่อยกที่สองครับกับ prelim คู่ที่สองครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์วันนี้ทัวร์นาเมนต์ของเราครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์กรุ๊ป B female ครับมวยคู่ prelim ก็เลยต้องใส่คู่นี้เข้ามาครับเอาซ้ายกับขวาครับแลกกันคนละทีเดินแล้วครับ ซินดี้หลังจากเห็นคะแนนเอาคะแนนออกแล้วครับแชมป์
โอ้คะแนนเป็นทางด้านไซดาเนียครับที่เป็นฝ่ายชนะไปได้สิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับยกนี้ซินดี้ออกมาเร่งครับ ไปครับแยกก่อนครับ เอาครับ นี่คือครั้งแรกของทั้งคู่ที่มีการชกและเปิดเผยคะแนนทุกยกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องมาลุ้นกันเดากันครับแต่คราวนี้เนี่ยใส่เลยแล้วเห็นเลยครับคะแนนครับ
โอ้โห
เอาครับเดินครับเดินตี
แม่ประกบมุมนี้ซินดี้นี่ใหญ่กว่าเยอะเลยครับเอาดูครับจับในตีได้ไหมลากมาแล้วตีขวาตีขวาอีกทีนึงครับแม่เทเนียพยายามตั้งไว้ครับกรรมการเห็นว่าตีเชือกตีกันไม่ถนัดลากออกมากลางเวทีเริ่มกันใหม่
ไปต่อครับหมัดครับโอ
เอามาโดน้อุ้ย
ยโดนครับ แล้ววงในบิดหาเหลี่ยมตั้งไว้ก่อนครับซินดี้
แม่เป็นเกมที่คู่ขี้แล้วครับ ไซดาเนียเองก็ยังไม่เดินครับซินดี้ขยับเข้ามาครับแข้งขวาคนละแข้งซินดี้ครับไซดาเนียแข้งซ้ายซินดี้เตะขาเอาแชมป์ทีต่อทีแล้ว
เอาสิครับแลกกันเลยครับซินดี้เปิดเกมโอ้เจอศอกดักเอาไว้ครับ
ศอกมา โอ้โหทัดมาลา
วงในตีตีอีกทีครับไซดาเนียอย่านิ่งครับวงใน โอ้แต่ศอกที่คอยสกัดไว้ก็ไม่ธรรมดาครับไซดาเนีย
มาติดเบรกเอาไว้ได้น่ากลัวครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดแล้วครับที่ทำให้ซินดี้ครับแม่อ้าวศอกกลับคืนบ้างครับ แม่เอาคืนเหมือนกันครับฮิรันม้วนแผ่นดิน ต้องชื่นชมครับฮุกซ้ายอ้าวนี่ครับแม่จังหวะจะศอกกลับไซดาเนียจู่โจมเร็วเลยครับ
โอ้นี่ครับ จังหวะต้องบอกว่า หลุดหลวมไปแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะประมาทคู่ชกได้ครับโอ้ย
โอ้โห ศอกกลับ แม่ แลกกันทีต่อทีเลยครับฮิรันม้วนแผ่นดิน
ยังกดสูตรไม่ติดทั้งคู่ครับ จังหวะต่อยก็คล่อมไปหน่อยครับวงในล็อกได้แล้วตีก่อนครับมีลูกขยันมากกว่าครับทางด้านซินดี้ครับ
เอาละครับเดินเปิดเกมตลอดออกต่อเนื่องครับสองยกผ่านไปโอ้โหถูกอกถูกใจเหลือเกินครับ
โอ้ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ คุณภาพแหละครับ ระบบหายใจก็เริ่มที่จะหายใจแรงกันทั้งคู่เลยครับ
มาตามต่อความมันครับกับ RWS ครับทัวร์นาเมนต์ในรุ่น Lightweight and Bantamweight ครับตอนนี้เป็นคู่ทีมคู่ที่สองเข้าสู่ยกที่สามครับสองยกผ่านไปนี่ต้องบอกว่าเบียดคู่ขี้สูสีมากๆครับต้องดูคะแนนครับว่าถ้าออกมาตามที่แฟนมวยคาดไว้นี่ยกสุดท้ายสนุกแน่
เอาละครับ ดูกันครับ ยังไงดีครับยกนี้โอ้ยดันเททิ้งลงไปเลย
โอ้โห
คะแนนที่ออกมาครับเป็นซินดี้ครับที่ชนะไปเสียงข้างมากครับสองต่อหนึ่งเสียงครับยกที่ผ่านมา
เอาละครับ ได้ลูกขยันแล้วครับลุยต่อครับทำได้แล้วทำเลยครับนี่ครับศอกกลับไซดาเนียพยายามหมุนออกมาครับพอศอกไม่ได้แล้วซินดี้นี่ขย่ำเลยครับ
โอ้โหนี่ครับจังหวะมันหลุดมันหลวมไปแล้วโดนทันทีครับ
อ่า
ยังครับเตะซ้ายมาขวาคืน ขยับเดินเปิดเกมซินดี้ที่เป็นฝ่ายเปิดเกมอยู่ตลอดครับ
ลูกเดินลูกขยันแล้วครับเดี๋ยวดูก็อ่าจังหวะนี้ครับส่งสัญญาณเตะกระจับครับกรรมการเช็คแล้วไม่มีปัญหาครับใส่กันต่อ
ไปต่อครับเตะมาขวาเกี่ยวแล้วก็ เททิ้งไม่ได้ครับแต่ตีครับใช้วงในตีครับเอาครับเซนซินดี้
ยกนี้ครับไซดาเนียจังหวะในนี่ฝืนใจสู้แล้วครับพยายามตั้งพยายามแข็งดันเข้าเชือก เอาดูครับซินดี้เดินต่อครับเตะขาจ่อยาง ขยับเบียดเข้าไป จังหวะสองเออฮุกซ้ายได้ครับเอาไซดาเนียยังไงครับพยายามจะศอกกลับครับเอาแม่จะเอาให้ได้จริงๆครับไซดาเนีย
โอ้โห
มาติ๊กตอกเธอนี่ไดเนียเกียร์ห้าครับ
โอ้นี่ครับ จังหวะจะสอกกลับให้ได้ครับ ส่วนซินดี้ก็เหมือนว่าจะรู้ทันครับเอาคืนครับ
โอ้โห
โอ้ยนี่ก็บาดเสียวครับ
โอ้โหศึกศอกครับศอกกลับหิรัญม้วนแผ่นดิน จะมีมวยสักกี่คู่ครับที่นักมวยบนเวทียืนแลกศอกกลับกันครับแชมป์
โอ้นี่ครับต้องบอกว่านี่คือการฟิตซ้อมนะครับที่ ดีเยี่ยมทั้งคู่แล้วก็นำมาใช้ครับบนเวทีครับ
ศอกไม่โดนไม่เสียคะแนนไม่เสียราคาครับในรายการนี้เพราะฉะนั้นนักมวยทุกคนอยากที่จะโชว์แล้วก็ตั้งใจที่จะโชว์ศิลปะแม่ไม้ Muay Thai สับขากันไปคนละทีสองทีเอาปลายยกยี่สิบวิ
เอาครับเร่งครับช่วงท้ายปลายยกครับตีครับ อย่ายืนนิ่งครับไซดาเนียโดนหักล้มลงไปอีกครับ
โอ้โห สัญญาณแบบนี้ครับแม่ต้องบอกว่าต้องลุ้นกันแล้วครับ สี่วินาทีซินดี้เดินอยู่เดินไม่หยุดเอาดักแทงศอกกลับไปอีกโอ้โห สุดจริงๆครับ สุดยอดมวยคู่พินิครับในรุ่นแบนตัมเวท female ครับซินดี้ TFC มวยไทยจากฝรั่งเศสกับไซดาเนียลูกไซของดีครับนี่แหละครับไอด้ารถถังดวงดาวน้อยแสงอาทิตย์ครับแชมป์เอเชีย
โอ้นี่ครับโฉมหน้าครับ อย่างที่บอกครับเป็นคู่ที่ ชื่นชมเลยครับออกอาวุธกันแลกกันสนุกเหลือเกินครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างครับจังหวะต่อยหลุดแล้วเจอหมัดของซินดี้เข้าไปครับ ถึงตัวครับศอกกลับครับ
นี่ครับโอ้โหทำได้ดีทั้งคู่ครับดูจังหวะขึ้นแข้งขึ้นเข่าในยกที่สองของซินดี้ครับ ถือว่าเนี่ยครับดูไซดาเนียศอกจังหวะนี้สูงไปนิดนึงครับเกิดขึ้นในยกที่สองครับและนี่ครับ โอ้แลกศอกกลับกันเหลือเชื่อครับและเกิดขึ้นกับมวยหญิงด้วย นี่ครับดูครับเล็งแล้วก็ซัดเข้าไปแม่ นิดเดียว
เฉียวครับเฉียวไปนิดเดียวครับ หลุดแล้วนี่ครับโอ้โห
นี่ก็เฉียวเหมือนกันเฉียวแบบถัก
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. The first judge scored this bout twenty-nine to twenty-eight. The second judge scored twenty-eight to twenty-nine. And the last judge scored twenty-nine to twenty-eight. We have a winner by way of split decision. For the winner, Red Corner, Cindy T F C Muay Thai.